ทหารเสือพระองค์ดำ ณ ทุ่งยางทัพ จังหวัดเชียงใหม่ พระนเรศวรมหาราช ทุ่งยางทัพ
สวยเนาะแบรนด์หลัก
อนุสรณ์สถาน พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ทุ่งยางทัพ แสงแรกแห่งตะวัน
ไม่ได้ให้เข้าไปในค่าย